สวัสดีครับท่านผู้สนใจในเรื่องลายมือวันนี้มีภาพมือที่น่าศึกษามาก ภาพมือขวานี่จะเห็นมีเส้นตัดยาว ผ่านกลางฝ่ามือถึงสามเส้น ตอนสมัยเรียนกับอาจารย์ทวีก็เส้นตัดยาวที่ทะลุแบบ เส้นมือขวาเส้นเอ่อเส้นที่สามนี่ท่านพูดว่าคือเส้นวิบัติ วิบัตินี่หมายถึงว่ามีอะไรก็เจ๊งหมดอย่างเงี้ย แต่วันนี้ผมมาเจอ คนหนึ่งมีถึงสามเส้นนะเส้นที่หนึ่งตัดจากอังคารในวิ่งเข้าไปเนินเสาเส้นนี้ให้ท่านจำไว้เลยเป็นเส้นคดีความ นะคดีความนี่ก็บ่งถึงมีการฟ้องร้องกันทำนองนี้ครับ ทุกวันนี้ก็ยังเจอเส้นนี้อยู่นะที่ดูดูหมอทางไลน์อย่างเนี้ยคนเขาก็ถามมาผมก็หาเครื่องหมายอ้าวไปเจอเส้นนี้เออใช่อันนี้มันไม่โกหกมันมีคดีจริงอย่างเนี้ยเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองก็เป็นเส้นออกจากอังคารในตัดเข้าไปที่เนินอาทิตย์เนินอาทิตย์ก็บ่งถึงเกียรติชื่อเสียงก็เหมือนกับมามีเรื่องขึ้นมา คนนี้ชื่อเสียงก็บันไดหมดอัปยศอดสูเสียเกียรติเสียชื่อว่างั้นนะใครมีเส้นที่สองนี่ก็ต้องระวัง ส่วนเส้นที่สามนี่ บ่งถึงตัดเข้าไปเส้นที่สามสังเกตให้ดีนะครับปลายเส้นใจปลายเส้นตัดนี่มันวิ่งเข้าใต้เส้นใจที่เนินพุธ ก็บ่งถึงเรื่องคู่ครองครอบครัว เส้นที่สามก็เหมือนกับตัดเส้นนี้ก็จะเสียหายเสียใจที่มันเกิดจากตัวคนรักคู่ครองเราว่างั้นนะเส้นนี้จะเป็นเส้นหย่าร้างก็ได้ผมเคยใช้เส้นนี้ทาย เป็นเส้นหย่าร้างเหมือนกับใครมีเส้นเนี้ยระวังจะมีการหย่าร้างเสียหายเกิดขึ้นแต่ จะส่วนใหญ่ผมจะไปเจอในมือซ้ายมันนะครับ ทีนี้ภาพมือนี้มันมีแต่มือขวา เราก็แต่มันชัดดีสามเส้นนี้เรียกว่า ไปไม่รอด คนนี้เจอปัญหาอย่างนี้ก็ หมดสิ้นหมดปัญญาแล้วครับแก้ไม่ได้ เพราะเกียรติชื่อเสียงมันหมด ยังไงถ้าจะอยู่ที่เมืองเมืองที่มันเกิดเหตุนี่มันก็ต้องหลบซ่อนหลบตัว ไปทำกินอย่างที่เงียบๆจะไปมีข่าวมีชื่อเสียงดังอะไรนี่เป็นไปไม่ได้ เรียกว่าต้องย้ายเมืองเลย นะถ้าอยู่กรุงเทพก็ย้ายไปจังหวัดอื่นอย่างเนี้ย ถ้าดังมากก็ต้องหนีไปต่างประเทศ สามเส้นนี้เรียกว่าสามวิบัติได้ เป็นตัวอย่างที่ดีครับเพราะผ้ามือนี้มันชัดมากเส้นตัดยาวอย่างนี้นะก็ใครมีอะไรสนใจ ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ส่งข้อความมาก็ได้ครับจะให้เขียนเรื่องอะไรถ้ามีตัวอย่างภาพก็จะทำให้ครับ เพราะภาพมือตัวอย่างผมมีเยอะแยะเรียกว่าเป็นภาพมีภาพมือมากที่สุดลงในกินเนสบุ๊กก็ยังได้